สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูเด็ดเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่ไปฟังเมนูเด็ด เจนนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Clean Clean by เจนนี่ด้วยนะคะ วันนี้มีเมนูเด็ดเช่นเคยค่ะ เมนูเด็ดของเจนนี่ก็คือเมนูที่มีอยู่ในตู้เย็นตอนนี้เลยค่ะ เจนนี่จะทำเป็นซูชิไข่ขาวกุ้งแฮมชีสนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะน่ากินและฟินขนาดไหนค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ก็จะมีไข่ขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวซอสมะเขือเทศคีโตนะคะ แล้วก็จุ้มค่ะ แล้วก็แฮมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแครอทค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็จะเป็นตัวชีส low fat นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ เกลือ ไข่ นะคะ ก็จะเอากุ้งไปเสียนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวไหม้แล้ว เดี๋ยวต้องล้างกระทะด้วยนะคะ เอาไปทำต่อนี่ดำปึ๊ดเลยนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวต้องล้างก่อน ได้จุ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ขาวเจนนี่ ไม่สำเร็จอีกแล้วฮะ สองอัน ขึ้นหน่อย แต่แรกขาดอีกแล้วจ้า แล้วอันนี้เชื่อมเอานะคะ เอาเป็นไข่แดงเชื่อมไข่เป็ดไข่เชื่อมไปแล้วกันนะคะ มีรอยแตกของเป็นไข่ขาวนะคะ ไข่ไม่เคยจะเป็นรูปเป็นร่าง เชื่อมนะคะ เชื่อมเข้าไปไหนที่แตกนะคะ เจนนี่ต้องเชื่อมด้วยไข่แดงนะคะ เพราะไม่ชอบติดก็อันนี้เราเป็นช่างเชื่อมอยู่นะคะ เพราะว่าไข่เมื่อกี้เราก็ใส่ไข่เพิ่มไปอีก2ฟองนะคะ เพื่อเป็นเชือก จะล้นไหมวะเนี่ย ใส่จุ้งลงไป ชีสอันเดียวพอเนาะอ้วน มากแม่ ยังไม่รู้เลยค่ะว่า เดี๋ยวคิดก่อนนะ
ค่ะเจนนี่ก็โรลไปนะคะ แล้วก็พอโรลเสร็จแล้วก็เอามานำมาหั่นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ